สวีดัสสวัสดีครับ หลายๆคนอาจจะรู้จักน้องเจมส์ไปแล้วเนาะแต่ว่าวันนี้เราจะมารีวิวน้องเจมส์ว่าน้องเจมส์มีหน้าที่อะไรบ้างน้องอาจจะได้ยินเสียงฝนดังเนี่ยจักหน่อยก็อย่าว่ากันเด้อครับเพราะว่าตอนนี้บรรยากาศข้างนอกฝนตกแรงมากครับน้องเจมส์เป็นน้องชายข่อยครับผมแต่ว่าอาจสิบ่แม่นน้องชายแท้ๆแต่ว่าก็ฮักคือน้องชายแท้ๆครับทุกช่วงชีวิตน้องจะอยู่เคียงข้างผมเสมอบ่ว่าผมสิไปงานอยู่ไสพี่น้องก็สิเห็นเจมส์อยู่หั่นแต่บางเทื่อก็อาจจะบ่เห็นบ้างเพราะว่าอาจจะมีผิดกันบ้าง <laughs> น้องขับรถให้มา แปด ปีแล้วนะครับ budget ของน้องเริ่มต้นที่ ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ระยะทางไกลก็อาจจะเพิ่มให้น้องแต่ปกติก็คือเพิ่มให้ตลอดอยู่แล้ว เพราะว่าน้องคือน้องครับผม และการเดินทางของเราแต่ละครั้งนะครับ ขาดไม่ได้เลยก็คือกาแฟอเมซอนน้องเจมส์บอกว่าถ้าไม่ได้กินมันเหยียบคันเร่งไม่ออกครับ จริงๆ หน้าที่ของน้องก็ไม่ได้มีแค่อย่างเดียวนะครับพอไปถึงงานแล้วน้องก็ต้องแบบว่าเตรียมชุดให้ทุกอย่าง น้องอาจจะไม่ได้เก่งในการแต่งตัวนะครับ แต่ว่าน้องก็ดูให้ได้หมดทุกอย่างครับผม ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมความเป๊ะความไม่เป๊ะ และที่สำคัญน้องก็เป็นแอดมินเพจแล้วก็แอดมิน TikTok นะครับ พอถึงงานแล้วน้องก็จะเป็นคนที่เก็บรูปเก็บวิดีโอ แล้วพอไปถึงงานนะครับ น้องจะเป็นคนที่ยืนอยู่หน้าเวทีไม่งั้นก็ข้างเวทีนะครับ เพราะว่าถ้าเพลงไหนที่ผมหลงคีย์ผมเข้าไม่ถูกหรือผมลืมเนื้อจั่งซี้น้องก็สิซอยส่วนซอยบอกผมได้ครับ น้องค่อนข้างเก่งในเรื่องของการขับรถและการเดินทางกับพี่น้องแค่บอกว่าพิกัดสิไปเล่นไสมื้อนี้งานอยู่ไสโรงแรมอยู่ไสจั่งซี้น้องสิรู้เบิดเลยครับบ่ต้องเราบ่ต้องมาบอกมาจู้จี้จุกจิกอีกหลายรอบความสบายใจที่อยู่กับน้องมา เจ็ดแปด ปีขนาดนี้นะครับคือความไว้ใจครับผมและก็น้องบ่เคยลักเล็กขโมยน้อยบ่เคยหยิบเล็กหยิบน้อยนะครับพอมาถึงแล้วก็ให้น้องงีบสักแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะตื่นแล้วครับตื่นปุ๊บกินปั๊บครับเรื่องปกติของนางนะครับ เจ็ดแปด ปีที่อยู่นำกันมาก็คือมีปัญหากันบ้างเล็กๆน้อยๆก็กระทบกันบ้างนะครับทุกคนแต่ว่าด้วยความที่น้องนะครับก็ได้ไปนำกลับมาขับรถให้คือเก่าได้มาซอยคือเก่านะครับหนีบ่มุมนางครับถ้านางไม่เหนื่อยจริงๆนางจะไม่ให้ผมจับพวงมาลัยหรือขับรถเด็ดขาด เสร็จงานแล้วเราก็มาเพิ่มพลังนะครับกินข้าวกันก่อนนอนเนาะนะครับหลังจากนั้นก็สิเข้าที่พักนอนครับผมขอบคุณผู้จัดหางานนะครับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทุกๆท่านนะครับที่เอิ้นใช้บริการแอ็ดดี้ ธันเดอร์ไปเสียบซองสลองในงานท่านเด้อพี่น้องเด้อมีการมีงานก็อย่าลืมเอิ้นใช้เอิ้นหากับผมทักมาที่เพจหรือว่า Facebook หรือว่าพี่น้องโทรติดต่อได้เลยครับ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สี่ สี่ ห้า แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า อิหยังอีกอะ <laughs> เฮ้ยลืมเบอร์เจ้าของ